ดีครับเพื่อนครู หลังจากทำการสอนออนไลน์มาสักระยะหนึ่งแล้ว ที่เราใช้ Google Form ในการให้นักเรียนทำแบบทดสอบ และก็เก็บคะแนนผ่าน Google Sheet นี้นะครับ ปัญหาที่คุณครูพบส่วนหนึ่งก็คือใน Google Sheet การตอบแบบฟอร์มหนึ่งก็จะมีห้องนักเรียนปนเข้ามานะครับ ห้องที่เราสอนนะครับ ของผมสอน 8 ห้อง มีทับ2ทับ4ทับ14นะครับ ทับ8เป็นต้นนะครับ เวลาเรามาแยกคะแนนเราก็ต้องมานั่งแยก ด้วยตานะครับ ซึ่งอาจเกิดข้อผิดพลาด ผมจะมา แนะนำวิธี การแยกห้องนะครับ คุณครูก็ต้องสร้าง แท็บ ขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นของ3/2ผมสอนไปแล้วนะครับ ก็เลยมีคะแนน เป็นเฉพาะ 3/2 3/4ยังไม่ได้สอนนะครับก็ยังเป็นชีตว่างๆ คุณครูก็มาเพิ่มห้องเรียน ตรงนี้นะครับ เครื่องหมายบวก เพิ่มแผนงาน แล้วก็ดับเบิลคลิกตรงนี้นะครับ พิมพ์ห้องที่ต้องการนะครับ ผมยกตัวอย่าง 3/1 แต่ผมไม่ได้สอนนะครับ ต่อไปนะครับ ตอนที่คุณครูออกแบบสร้าง Google Form นะครับ ปกติเราก็จะทำแบบนี้นะครับ ขอแนะนำให้คุณครู ตั้ง Google Form นะครับ ที่ช่องของชั้นเรียนนะครับ ให้เป็นแบบตัวเลือกวงกลมนะครับ ให้นักเรียนกด เพื่อที่ว่า Google Sheet จะได้เอาตรงนี้เป็นเงื่อนไขในการแยกห้องให้เราได้ ต่อไปนะครับ มาที่ การตอบแบบฟอร์มหนึ่งนะครับ ให้คลิกขวาตรงนี้นะครับ เลือกเปลี่ยนชื่อ จะเกิดแถบสีฟ้าขึ้นมานะครับ นำเมาส์มาตรงนี้แล้วก็คลิกขวาเลือกคำสั่งคัดลอก ต่อไปนะครับ ไปที่ห้องที่ต้องการจะคัดลอกนะครับ ของผม 3/4 ยังว่างอยู่ ก็พิมพ์ข้อความตามนี้ครับ เท่ากับ query วงเล็บเปิดเครื่องหมายฝนทอง แล้วก็คลิกขวา คลิกขวาเลือกวาง การตอบแบบฟอร์มหนึ่งที่เรา Copy ไปเมื่อสักครู่ ตามด้วย เครื่องหมายฝนทอง เครื่องหมายตกใจ A1 colon T ตามนี้นะครับ จะอธิบายว่า A1 คืออะไร T แล้วก็ H ตรงนี้นะครับ A1 ก็คือ ที่แท็บการตอบแบบฟอร์ม 1 ต้องการให้คัดลอก ตั้งแต่เซลล์ A1 จนถึง T คุณครูก็ต้องมาดูว่าใน Google Sheet ของคุณครูเนี่ย คอลัมน์สุดท้ายที่เก็บข้อมูลคือคอลัมน์ไหน ของผมคือคอลัมน์ T นะครับ H คืออะไร H คือช่องที่เก็บ ค่าห้อง นะครับ ห้อง 2 ห้อง 14ตอนนี้ยัง error อยู่นะครับ เพราะว่ายังขาดอีก ตรงนี้คุณครูก็ใส่ ต้องการ 3/4 ใส่ 4 เครื่องหมายฝนทอง เครื่องหมายฟันหนูวงเล็บปิดครับ Enter นะครับมาแล้วนะครับ หัว แต่ว่า 3/4 ยังไม่มีการทำแบบทดสอบก็เลยยังไม่มีคะแนนนะครับ ตรงนี้ ก็สำคัญคือ A T แล้วก็ H ขอเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ select ช่องว่าง star ช่องว่าง where ช่องว่าง นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่างไรรบกวนช่วยแชร์ให้เพื่อนครูรับทราบจะขอบคุณมาก ตอนนี้ขอสวัสดีครับ